Section แรกที่เราจะไปดูกัน เราจะไปดูในส่วนของการ Set up Part นะครับ เป็น SOLIDWORKS Part เพื่อที่จะ Automate ตัว Part ตัวนี้ รวมถึง Drawing ของ Part ตัวนี้อย่างอัตโนมัติ ซึ่ง Part ธรรมดาธรรมดาจาก SOLIDWORKS นี้เองนะครับ จะเห็นว่าเรามีการเขียนขึ้นมาปกติเลยนะ เป็นงาน sheet metal นะครับ ฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ย ปกติเป็นไฟล์ Part ใน SOLIDWORKS ปกติเลยนะครับ Part ชิ้นนี้นะครับ จะถูก set up ให้เป็น Master Model สำหรับ DriveWorks นะครับ เป็นโปรเจกต์สำหรับ DriveWorks เพื่อที่ว่าเราจะสร้างเป็น Custom Model ใหม่ๆ ที่มีรายละเอียดบางอย่างแตกต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Dimension หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ของตัวชิ้นงานนี้ได้อย่างนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ก็คือเป็นการเรียก Run Project ขึ้นมาเพื่อสร้างเป็น Custom Model ใหม่ๆ ได้ง่ายๆ นั่นเองนะครับสำหรับ Section แรกเราจะดูในส่วนของการ Set up Part ซึ่ง Part ที่ผมจะนำมา Set up ให้ดูเป็นตัวอย่างจะเป็น Part ที่โชว์อยู่ตอนนี้เลยนะครับ จะเป็น L bracket เอ่อ bracket รูปตัว L นั่นเองนะครับ